เซอร์ไพรส์มากครับ ได้รับรางวัลเป็นเงินเข้าพอร์ตจริง
เทรดมากับหลายโบรกเกอร์เหมือนกัน แต่ว่าของ HFM เนี่ยมีฟรี swap
ก็ในส่วนของ HFM นะคะ คือโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบเทรดกับแอป HFM เนี่ยก็มีแอปให้เทรดด้วยนะคะ แล้วก็มีสัมมนาให้ความรู้อยู่ตลอดนะคะ และหลังจากที่เรามาสัมมนาแล้วเนี่ยเราก็ยังเข้ากลุ่ม ก็จะมีทั้งอาจารย์ทั้งโค้ชคอยบอกในเรื่องของข่าวสารในแต่ละวัน และช่วยให้เราลดการเสี่ยงได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ตอบโจทย์ในเรื่องของเติมเงินแล้วก็ถอนที่ไวมากเลยครับ ต่างจากโบรกอื่นๆเลยครับ
เป็นค่า swap ครับ เนื่องจากผมเทรดมาก็กับหลายโบรกเกอร์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของ HFM เนี่ยมีฟรี swap อยู่ครับ เพราะว่าผมชอบติดออเดอร์ข้ามข้ามข้ามวันอยู่เรื่อยๆ ก็พอมันไม่มีค่า swap ปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกเบาใจลงไปเยอะเลยครับ
อยากมีอาชีพอิสระค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการเทรดเนี่ยเราเทรดที่ไหนก็ได้
ศึกษาเรื่องตลาดหุ้นมาพอสมควรนะครับ ผมเลยคิดว่าตอนนี้ Forex น่าจะเป็นทางรอดแล้วนะฮะของการที่จะหารายได้ในยุคนี้ครับ
หัวข้อที่สนใจก็คือในเรื่องของมุมมองการตลาดอะค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องเทคนิคการเทรดมันก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนไปบ้าง แต่ว่ามุมมองการตลาดเนี่ยมันเปลี่ยนบ่อยมาก แล้วมันก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ติดตามเนี่ยเราก็อาจจะพลาดโอกาสหรือว่าทำให้เราผิดพลาดในการเทรดได้ค่ะ
ผมชอบหัวข้อวิเคราะห์ข่าวอะครับ แล้วก็การหาจุดเข้าตลาดที่ถูกต้องและแม่นยำอะครับ
หลักๆในวันนี้ก็คือจุดเข้าที่แม่นยำแนวรับแนวต้าน แล้วก็สนใจในเรื่องของข่าวที่มีการประกาศข่าว
อ๋อ ก็ต้องเป็นทางด้านเทคนิคอะครับ เพราะว่าผมใช้ทางด้านเทคนิคมาตลอด
อาจารย์ภูริศนะคะ เพราะว่าแกให้ความรู้เยอะหลายอย่างทั้งต่างประเทศทั้งทองคำเราฟังแล้วเราก็เอามาปรับใช้ในการเทรดของเราได้ วิเคราะห์ได้ว่าจะทำอะไร
ที่ HM มาจัดสัมมนาที่กรุงเทพก็รู้สึกว่าสะดวกนะคะ เพราะจริงๆแล้ว HFM เนี่ยก็จัดเกือบจะทุกภาค ทุกครั้งที่มาก็คือจะประทับใจที่จัดอยู่แล้วค่ะ
ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับหนึ่งคือให้นักเทรดมือใหม่มั่นใจมากขึ้นทำให้มีความเข้าใจในตลาด Forex ที่ดีขึ้นด้วย
รู้สึกชอบประทับใจของงานของ HFM แต่ละงานมากเลยนะครับ เป็นงานที่ใหญ่แล้วก็ทำงานแบบมืออาชีพมากเลยครับ
อ๋อชอบครับ การมาสัมมนาเนี่ยมันเป็นการที่เราได้มาเจอเพื่อนๆที่เขาเดินทางในชีวิตการเทรดเหมือนเรานะครับ มีบรรยากาศของคนที่มีความคิดเดียวกันกับเราที่เขาก็ชอบวิธีการแบบนี้เหมือนเราอะไรเงี้ยครับ
เซอร์ไพรส์มากครับ ได้รับรางวัลเป็นเงินเข้าพอร์ตจริง 160 เหรียญ US นะครับ
วันนี้ได้รับรางวัล 200 ดอลลาร์ครับ
เป็นการตอบคำถามนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัล 320 US ดอลลาร์ค่ะ
ได้รับรางวัลจากการตอบคำถามนะครับ 320 US นะครับ
ก็มีรางวัลใหญ่เลยอะค่ะ 500 US ดอลลาร์
HFM มีการจัดสัมมนาแบบนี้ และถ้าคุณสนใจในเรื่องของการเทรดก็แวะเข้ามาสัมมนาของ HFM นะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังกับข้อมูลข่าวสารที่คุณจะได้รับไปค่ะ
ผมว่า HFM จะมีจัดอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้ครั้งหน้าอย่าพลาดนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครับผม